พี่ผมก็ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
หมากัด หมายายอ้อย
All right, let's move out.
อ๋อหลังมาหลังมายาวยาวยาว
Headshot.
ยิงไม่เซ็นอะไร
ยังไม่ตาย
Bomb has been planted.
อะไรนะ
เชื่อมสองตัวแล้ว
Headshot.
เชื่อมตัวยาวสองตัว
เชื่อมไปสองตัว ยาวสองตัว
สองตัวเลย
เฮ้ยทาง
เฮ้ยยิงนี้ถังไปโดดต่อเดี๋ยวเรา
หมาข้างทางอ๋อหมาข้างทาง
ฮะ
ยิงนี้ไม่โดดต่อเดี๋ยว
Okay, let's go.
คือผมยิงสี่ตัวคือไม่ชมผมเลย ยิงคนยิงสองตัวคือ
ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ถังไง
ไม่ไงพี่เก่งอยู่แล้วไงพี่เก่ง
อ่า
ไม่เก่งอยู่แล้วไม่แปลก
มึงต้องยิงแบบ5 6 ตัว ค่อยว่ากัน
<laughs> เฮ้ยใครได้สมกวะ
โอ้แกขาวก็ ขาวเอ้ย
กลางตัวหนึ่งนะกลางกลาง
กูจะไปไงเลือดล้น
ไม่ลดไม่ลดสมกพัดมั้งพี่
โอ้พัดอ่ะ
อ่า
กลางตัวหนึ่ง ไปจากบ้าน
Bomb has been planted.
เสียงเป็นแก๊สเลยนะ
ไอ้บ้านมันนี่ตัวนึง
เฮ้ย <laughs> กาก เอาอ่ะ
นั่งรอ
โอ้
ตัวขาววะครับ
ฮะ
Okay, let's go.
ยำดันอยู่
ปะเอ้ยเหี้ยที่ชนโดดเนี่ยว่ะ
ร้อย
ไอ้ดันเหรอ ตายแล้วเนี่ย
เข้ามาในบีได้นะ
กูเสียตังค์ซื้อปืนพกเลยเนี่ย
เอาจังวะ
อะไรวะ
Okay, let's go.
โอ้พูด
มันยิง มันยิงง่าย
ตาย
ผมไม่อยากเล่นเฉยๆแหละ
ไม่รู้จักโปรแฟลชได้เหรอวะ
เฮ้ยพี่นี่แหละ
ไหนล่ะตัวแฟลช
โอ้ยโอ้โหใช่ไหมใช่ไหม
เจ็บมากเชื่อม เจ็บ
วางแม่งเลยกูไม่เห็น
ยังไม่ตายนะเชื่อมอ่ะ ตายแล้ว
Okay, let's go.
แยกเพจก่อน
Wow.
ใช่ไหมลอง
Bomb has been planted.
อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
Red team win.
เพจโลหานครับ
แต่เพจเฉย
<laughs>
ไอ้โนม
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวลุงจะสอนเองการเล่นPB
เอาทีมกันมาเนี่ย
อ้าว
อะไรวะตัวรองท้ายคืออะไรวะเตะตัวรองท้ายเตะตัวรองท้าย
ตัวหลอกซ้าย
ตัวรองท้ายเดี๋ยวอ๋อเตะตัวก่อน
ตัวรองทาย
อ๋อเตะตัวนี้โอเค
ตัวรองท้าย
ตัวลองซ้าย
คือมึงไม่ได้อยู่ในทีเอสเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
แบงค์ฉีดวัคซีนเข็มที่สองยัง
แล้ว
เป็นไงบ้าง
ปกติดี
ได้กี่วันแล้ว
ไปฉีดตั้งแต่วันที่21
คันๆไหมคันๆไหม
ก็ ปกติแล้วเหมือนฉีดวัคซีนแค่หวัดใหญ่แหละ
ก็ว่าทำไมเล่น PB drop ผมว่ามีผลนะ
แค่ ไปจริงเปล่าวะ เออว่ะปกติต้องโบ๊ะบ้าเลยนะ
เออปกติต้องบ้ากว่านี้
ตัวเปิด
มันไป
ปาจีนนี่ไม่ธรรมดานะ
<laughs> มันไปทำลายเซลล์อะไรหรือเปล่า
รักบีมีใครกล้าเล่นด้วยเลยนะปกตินะ
<laughs>
เอาแล้วไม่ให้กูเตะแล้วใครจะเข้ามาทีนี้
นั่นสิ นิ่งเลยแม่งเงียบเลย
ยังไงต่อนี่เดี๋ยวกูต้องที3แล้ว
<laughs> เพื่อนเข้ามาเขาค่อยออก
เสียเวลากูไหมเนี่ย ไปตามแคนนั้นมาใหม่ดิ ไม่คุ้มค่าปืนเลย
ทรงเดิมไหมเบนนะเบนทรงเดิมอะไอบีทบอกเป็นทรงเดิม
พีท มึงอยู่อ่ะ กูโทษปีตายไม่ได้หรอกนะ
All right, let's move out.
ไอพี่รักเองเสมอพีท
ไหน
แต่หลายวันมึงไม่ได้กูเลย
แต่นี้มีวัดด้วยเหรอ
ไม่มี
แต่นี้มีวัดด้วยเหรอ
แต่นี้ไม่มีวัดครับแต่นี้ไม่มีวัด
<laughs>
ตรงกลางตรงกลาง อยู่ตรงกลางอีกแล้ว
User joined your channel.
อย่าแซวพี่แบงค์ขอร้อง
อ่าไม่ใช่
อะไร
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
ไปเยอะแล้วพอดีเลยอยากเล่นเอฟเฟกต์อยู่เดียวเดี๋ยวมา
เอ้ยเดี๋ยวพี่หลดเล่นด้วยสักวันหนึ่ง
ไม่หมดดีเนี่ย
พรุ่งนี้เลยบิ๊
ไปเอเปกอีกแล้ว
ยับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เล่นเลย
ไม่ลองเข้า
พรุ่งนี้ว่างไหม
All right, let's move out.
เกมแล้วลองเข้า เกมดูเข้าได้เปล่า
เฮ้ยผมก็เล่นอยู่เอฟเฟกต์อะจริงอะ
เล่นอยู่เหรอตอนเนี้ย
เล่น
อือ
อนุมัติเอสนี่ทำเพี้ยอะไรอ่ะ
ตามอีก
เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยบีไปแล้วห้องมืดหลุดไปแล้ว
ตัดตัดตัด
User left your channel.
โดนไล่ ตอนกูทักหาบอกเดี๋ยว ว่างเดี๋ยวผมเข้าไปครับ
Okay, let's go.
นี่ผมสับไปจนปืนยกเลยเหรอวะ
เด็กเพชรนี่แม่งพูดไม่รู้เรื่องสักวันแล้วกูว่า แต่กูต้องไปหาผู้ว่าแล้วมั้ง
ฮ่า ตัวละเอียด
Double kill.
เรื่องห้องนอนห้องนอน
เอาโอ้กลาง
Triple kill.
มา
Headshot.
แม่งนั่งเนียนเลยนะ
ขึ้นบ้านไปมั้ง
บ้านมันเหรอ
บ้านเราเนี่ย
อ๋อ
บ้านเราอะ
ดูฮามโดน report แฟนได้ให้ไวเลย
Okay, let's go.
ลาเมาอื่นอ่ะยิงไม่ได้นะทนายมันคลิกสโคปไม่ตรงกัน
แต่มันเหลือจะเชื่อแล้วนั่นน่ะ ฮะ เหลือจะเชื่อแล้วนะกูจะบอกให้
กลางซากแล้ว
เดี๋ยวปะ
เห็นสองตัว รุ่นตัว
อ่ะตรงไหนอีกวะ
ของกูจะรอตรงนี้
นี่อยู่ไหนวะ
อยู่กับบิ๊กนะ
เกิด
ว้าว
Mission success. All right, let's move out.
ระเบิดติดบ้านตัวนึง
เฮียจะสแนปยิงกูพี่แบงค์ไปไล่มาทำไม
บ้าน
เอาว่าอะไรกู
ไป
แบงค์ในบ้านแบงค์ แบงค์ในบ้านมัน
Blue team win.